กันซีกดยัง กดไลค์อะไรอ่ะ กด subscribe ให้ช่อง God Ar-Ma ไงล่ะ เดี๋ยวนี้ช่อง God Ar-Ma ผู้ติดตามไม่ขึ้นสักที อยู่ที่ 40 อย่างเดียวอะพวกคุณล่ะ กดยัง ใช่ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง God Ar-Ma เออเอออีบ้าเจ๋ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย กดยัง โอ้ยเอือ อะไรวะ เลือดไหลวะ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับช่อง God Ar-Ma นั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับเอ่อรายการ God Ar-Ma EP นะครับ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปดูตามคลิปนะครับ แล้วก็
วันวันนี้เราก็จะมาเล่น
เยอะฮะ
ชักเกยอซึ่ง
ใช่ครับ
ตอนนี้พวกเรานั้นยังไม่เกิดกันนะครับ
ซึ่ง สมัยตากี้
สมัยแบบว่าเออเขาเขาเล่นกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะฮะใช่ครับ
สมัยตอน สมัยตอนที่ปู่ยังปลูกไร่อ้อยอยู่ครับแบบตอนตอนนั้นต้นอ้อยยังมีแค่ต้นเดียวแบบต้นเท่านิ้วก้อยอ่ะ
โอ้โหนิ้วก้อยด้วย
นิ้วก้อยเลย
โอเคครับ ก็เราไม่มีถุงมือนะครับ ผมเราเลยใช้ถุงเท้าเอา
แต่ผมมี
ใจ อ่ามีนะครับ
นี่ผมมี
ใจเกเรอยู่ตรงนี้แล้ว
ใจเลย
ใจเกเรสองคนเลย
แล้วตอนนี้ต้องรีบไปแล้วครับเพราะว่าเหม็นถุงเท้านะครับ
ใช่เกเร
ครับ
ถูกจ้าครับ
เอ่อกฎกติกาการเล่นนะครับ ก็คือสามสามเลย
สามสามสามเกม
โอเคครับสามสามเลยนะฮะสามเกมเลยนะฮะ
ทีมไหนชนะสองรอบชนะไปเลย
ใช่ครับ
ทีมไหนแพ้รีบโดนลงทันมีบทลงสิบครั้ง
ใครแพ้จะมีพื้น
เย้
เย
เย้
้
เย
เราก็จะมาแบ่งทีมกันก่อนนะครับ
้
ไปแบ่งทีมกันเลยไป
อะไรออก วันนี้ผมจะใช้กำลังที่ผมมีที่สุดด้วยการจักกระเยอแล้วก็สะบัดแล้วนะเอ้ยได้วันหาย
นะครับ ผมน่าจะทำกำลังเหมือนโคตรนายกันเลยนะครับ
โคตรนายเลยเหรอ
ใช่ครับโคตรนายเย้ไปละ
ดูจากสภาพนะครับ ก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าใครจะชนะ ดูพงผมซะก่อนนี่นี่อะไรว่าถ่ายตะกร้าอะไรว่าถ่าย
วันนี้
ไอ้พลังอันสีที่ผมมี
这个篮球这么样
ดูเลยสามสองหนึ่งหน่อยออกหน่อยออก
อ่า นาย นาย เดี๋ยว
ฮะ
ถอดก่อนไหมไม่เลือก
เอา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 
เอ้า ไอ้คนก็ไป
เอา
ถอดก่อน
เตือน
เออมามา
เอ้ ย
ว่าเหรอทำไมนับไม่ได้
สามสองหนึ่งเอาหน่อยออกเฮ้ยใครวะอ๋อไอ้นัทออกไอ้นัทออก
นาย นอนกระเจียนออก
อ่ะเจ๊เหรออ๋อใช่ใช่ใช่เดิมเลย
ไม่สามสามคนเอาหน่อย
เสียแล้ว นายออกสี
สี่น้อยออกสิเฮ้ย
สี นายออก
อ่ะตามแล้ว
กัน
เย้
คนหน้า
เออซีซีอะแรงแบบพอมาซีอยู่ตรงกลางเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดึงแล้วพี่จะม้วน
ผม ก่อน อืม แต่ห่างแต่ห่าง
ห่าง
ห่างห่างกัน
เออ
กันนะเผื่อ
เออ ถ้าถ้าไม่ห่างเดี๋ยวมันจะชนกัน
ใช่แล้วแล้วเราจะไม่มีแรงเว้ย
แล้วแล้วไอ้คนนึงก็จะมีใช่เราจะตั้งสติใช่เสียละสบายมาก
แล้วมันเสียหลักเออ
เราต้องชนะเลย
อืมมามามา
มาแล้วเห็นไหม
ก็ดาว่าจงเจริญ
ทีมเราต้องใช้พละกำลังให้มากที่สุด
ใช่ครับหัวหน้าปักเก้าเยี่ยมมาก
เดี๋ยวโดนตำรวจจับเอออะไรวะเนี่ย เราวันไฟ เหนื่อยจัดเลยอะ
ราวทูไป
ไหลปะ
เลือดเลือดหุ่ม
นี่ไง
เนี่ยแดงๆเนี่ย
อุ้ย
หุย
อุ้ย
เชี่ยแดงหมดเลยอะเมื่อกี้ได้ใส่ถุงมือไหมเนี่ย
ไหน
แน่ใจแน่ใจเหรอ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นว่าใส่เลย
ยังไม่เต็มนิ้วเลย
เหมือนรอยปลาเลยอะ
เอาละครับ เป็นเหตุฉุกเฉินนะครับ เราก็ต้องจบคลิปนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าน็อตเจ็บ
ใช่เออ น็อตเจ็บมือนะครับสาหัสเลยอ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
น้ำเจ็บเลือดไหลเลย
like subscribe แชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเย้
ครับ โอ้คนละหนึ่งไลค์
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เย้เจ็บ
ขอบคุณครับ
เจ็บมือเย้ไป
เย้จับมือเว้ยจับมือเว้ยมือว่ะจับมือว่ะ